ผมจะมาสุ่มตัว secret ฮาคาริ9บาท แต่ผมไม่แนะนำให้สุ่มนะทุกคนเพราะว่ามันค่อนข้างออกยาก ดูดิเกลือรูโรเลย มารอบนี้สุ่มไปเลย 10 ครั้ง เฮ้ย ได้แล้วน้องๆ ก็เกมมามีฮาคาริจริงๆด้วย เริ่มต้นที่ 9 บาทเอง แต่ออกยากนะ บอกไว้ก่อน DzeedShop มีบริการไก่เพชร ไก่เวล ไก่ mythic รวมถึงไก่ secret เริ่มต้นเพียงแค่ 19 บาท แถมยังมีเพชรและของในเกมขายอีกด้วย ใครสนใจคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลย ปลอดภัย 100%
ไอ้เหี้ยแค่
เดี๋ยวมึงเจอข้าวเหนียวทองคำกู you want some gift
ฮะ
กูจะพูดยังไงดี กูจะปฏิเสธดีไหมหรืออะไรดี อย่างน้อยขอเป็น donate สัก5 บาท one secret งั้นเลย โอ้ว้าว เขาเป็นใครกันนะแอดมินกันหรือเป็นการ donate 5 บาทต่างหากล่ะ
ไหนบอกไม่มีตังค์ไหนบอกไม่มีตังค์ donate ทำไม
ก็เพราะไม่มีตังค์ไงเลย donate
เขาบอก ให้ฮาคาริโอเคไหม
เค อะไรที่เป็นตัว secret อะกูเอาหมด ถ้าคุณให้ผมก็น้อมรับถือว่าถนอมน้ำใจ หรือเปล่าวะไอ้เหี้ยนี่เขาเรียกถนอมน้ำใจปะวะ มันไม่เป็นที่มา
เขาถามว่าเออเออเนี่ยเขาถามเนี่ยฮาคาริเอาเนี่ยโอเคไหม
โอเคครับผม
มึงก็อ่านดิ
โทษครับ โทษครับ ลืมอ่านครับ จริงๆกดอ่านนะ แต่ไม่รู้จะตอบไงดีอะใจหนึ่งก็เกรงใจ ใจหนึ่งก็อยากได้ไอ้เหี้ยเจ็ดแม่
มึงโอ้มึงไม่ฟังอย่างนั้นนี่มันหนังแมว
กูบอกเขาได้ไหมว่ากูต้องการ donate 5 บาท
ไม่ได้
ผมขอ5 บาทครับผม ผมไม่ต้องการ secret อะไรทั้งนั้น ผมแค่5 บาทพอ มันคือกำลังใจในการใช้ชีวิตของผม มันมี5 บาทผมอยู่ไม่ได้5 บาทผมซื้อเลยพอนึงโอ้ยเหี้ยกูพูดชื่อแบรนด์เหี้ยเขายิ้มละไอสัตว์
เออ
โฆษณาฟรีไม่ต้องจ่าย
แอดเฟนเขาบอกแอดเฟน
โอเค add friend ผู้ใดกัน add friend yes sir I not give you rotate KO จัดไป
วันซีเคท
one secret
มึงอย่าใช้คำศัพท์ตามกูดิไอเคโออ่ะดูคนเราเขาจะเกลียน
Accept
เออ
E B trade trade trade
มีคนเกลียนผมครับ
โอเค ผมควรให้อะไรเขาดี
อืม อะไรกันเลยกัน
กูให้ตัวละครที่กูไม่ได้ใช้ละ trade ไง trade
ทำไม What อะไรครับเนี่ย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ โอ้โหเวล70ขอบคุณครับ Thanks bro cosmetic อ๋อ cosmetic เหรอ ไหนวะ นี่ ปึ๊บ ชึบนี่เรียบร้อย
อื มแอมดู
โอ้ ในที่สุดกูก็ดำกว่าเดิมไอ้เหี้ย
โอ้ย
เกิดอะไรขึ้น
พอแล้วโว้ ลูกลูกลูกเอ้ยฟังแม่นะ500แล้วลูกพอได้แล้วพอยูบุลิมี่ว้าย
เดี๋ยวนะคุณอันมี buff ได้งั้นหรือเอาตัวอะไรไป buff เนี่ย
ปั๊บอะไร
ทำไมออร่า buff อ๋อได้ legion คอยบอมี่เด้อดีละ
เขา ให้มา
ดีละกูได้ฮาคาริอ่ะโอ้โหขอบคุณ
อืม
เกรงใจบอกไม่ถูกอะอยู่ๆก็มีคนมาให้ตัวเข้าใจไหมแล้วตัวระดับ
เข้าใจเข้าใจ
แล้วมันตัวระดับกีกี้เลยตัว2,500เลย
ไงนะ
ไม่รู้นะฮาคาริมันทำอะไรได้บ้าง